คาเฟ่ส้มตำร้านดังของย่านราชพฤกษ์เขาเปิดร้านใหม่ค่ะทุกคน ร้านคือสวยสุดๆ มุมถ่ายรูปเพียบ แถมอาหารคือแซ่บถึงเครื่องสุดๆ เราอยู่กันที่ร้านป้อนมั้ยนะคะ เขาห่างจากร้านเดิมแค่ 50 เมตรเอง ร้านคือมี 2 ชั้นนะคะทุกคน โปร่งโล่งสบาย แถมมีมุมถ่ายรูปเพียบ น่ารักมากทุกคน วันที่เราไปคือคนเยอะมากๆนะคะ อย่างแรกที่มาป้อนมั้ยเราต้องสั่งก็คือไก่ทอดป้อนมั้ย คือไก่ที่นี่มันแบบที่สุดอะทุกคน แป้งบางแต่กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มให้มา 3 แบบ อร่อยทุกอย่าง ใครมาแล้วไม่กินไก่นี่บอกเลยว่าผิด และเขายืนหนึ่งด้านคาเฟ่ส้มตำ มาถึงก็ต้องกินส้มตำค่ะ อันนี้เป็นตำถาดค่ะ คือใหญ่มาก ให้เครื่องมาแบบแน่น ๆ และที่สำคัญคือมันแซ่บมากค่ะทุกคน ปลาร้าคือถึงมาก และเขามีเมนูใหม่ด้วยนะคะ เป็นตำเส้นหนึบแบบนี้ ถ้าใครเป็นสายปลาส้มห้ามพลาดจานนี้ค่ะ คือน้ำยำเขาแบบอร่อยมาก และวัตถุดิบคือสดจริง ๆ มีใครเป็นแบบเราไหมที่กินอะไรแล้วอร่อยก็จะสั่งแต่เมนูเดิมๆ อย่างลาบทอดอันเนี้ยมากี่ครั้งก็สั่ง เขาให้เครื่องมาเยอะและเขาปรุงรสมาแบบถึงเครื่องมากจริง ๆ ตำข้าวโพดกรอบนี่ก็เด็ดค่ะ คือข้าวโพดมันจะหวานๆนะทุกคน แล้วกินกับน้ำส้มตำไทยแบบแซ่บๆ คอหมูย่างที่นี่ก็เลิศค่ะ คือเนื้อมันแบบนุ่มมากๆ แล้วน้ำจิ้มแจ่วคือแบบข้นคลักแซ่บสุดๆ กินกี่ครั้งก็ประทับใจจริงๆค่ะทุกคนร้านนี้ แถมร้านใหม่นี่ทุกคนต้องมาเลยทุกคน ร้านน่ารักมากจริง ๆ อยากให้รีบมากันนะ เพราะอย่างวันที่เราไปคือคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ไม่แปลกใจที่คนเยอะนะคะ เพราะนอกจากร้านจะสวยแล้วเนี่ยอาหารเขาอร่อยทุกจานจริง ๆ ไปกี่ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมมาตรฐานสุดๆ แล้ววันนี้เราสั่งของหวานมาด้วยนะคะ เป็นเฉาก๊วยชาไทย ชาไทยคือถูกต้อง เป็นหนึ่งร้านที่ต้องไปให้ได้นะคะ คาเฟ่ส้มตำที่ร้านป้อนมั้ย ร้านอยู่ที่ราชพฤกษ์